การพัฒนาคุณภาพของเด็กประถมวัยที่โรงเรียนบ้านห้วยลาด โรงเรียนบ้านห้วยลาด มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพของเด็กประถมวัยอย่างรอบด้าน เพื่อให้เด็กๆได้เติบโตอย่างสมบูรณ์ และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม โดยโรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาเด็กในแต่ละด้าน ตามตัวชี้วัดดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ 1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนบ้านห้วยลาดให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกายของเด็กๆ จัดอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ส่งเสริมสุขนิสัยที่ดี เช่น การล้างมือก่อนการรับประทานอาหาร และการดื่มนมเป็นประจำทุกวัน ซึ่งนักเรียนทุกคนได้รับนมครบ 100% มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง และบันทึกข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพื่อติดตามการเจริญเติบโต โรงเรียนบ้านห้วยลาดยังให้ความรู้แก่เด็กๆ เกี่ยวกับโรคติดต่อ และอันตรายที่เกิดจากยาเสพติด รวมทั้งอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้เด็กๆ ได้ออกกำลังกาย และเล่นกีฬาตามความสามารถในกิจกรรมกีฬาสี และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว เช่น กิจกรรมเข้าจังหวะ หรือการเดินทรงตัวบนพื้นสนาม BBL และการเล่นเครื่องเล่นกลางแจ้งครับ ตัวชี้วัดที่ 2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา ด้านการเรียนรู้ และการสร้างสรรค์ โรงเรียนบ้านห้วยลาด พัฒนาสติปัญญาของเด็กผ่านโครงการที่หลากหลาย เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย และโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เด็กๆ ได้รับการฝึกให้รู้จักสนทนาโต้ตอบ เล่าเรื่อง ตั้งคำถามในสิ่งที่ตนเองสนใจ และพยายามค้นหาคำตอบที่เหมาะสมกับวัย มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสติปัญญาใน 6 มุมประสบการณ์ เช่น มุมบทบาทสมมุติ มุมบล็อก มุมหนังสือ และมุมเกมการศึกษา นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เช่น การวาดภาพระบายสี การปั้นดินน้ำมัน การฉีก ตัด ปะ โดยผลงานปั้นดินน้ำมันและการฉีกตัดปะของเด็กๆ ยังได้รับรางวัลเหรียญทองระดับกลุ่มศูนย์ และระดับเขตพื้นที่การศึกษาอีกด้วย นอกจากนี้ โรงเรียนยังบูรณาการทักษะ EF หรือ Exclusive Function เข้ากับการเล่านิทาน และกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม เช่น กิจกรรมบอร์ดสื่อภาพส่งเสริม และพัฒนา EF ของเด็กประถมวัย ต่อต้านภัยทุจริต เพื่อให้เด็กคิดแยกแยะ สิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำ และสร้างพฤติกรรมเชิงบวกอย่างยั่งยืนให้กับนักเรียนครับ และตัวชี้วัดที่ 3 นะครับ เด็กๆ มีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โดยโรงเรียนบ้านห้วยลาด เน้นการพัฒนาภาษาและการสื่อสารโดยฝึกให้เด็กๆ มีการสนทนาโต้ตอบเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ และตั้งคำถามในสิ่งที่สงสัย คุณครูสังเกตพฤติกรรมการฟัง พูด และการใช้ภาษาของเด็กในสถานการณ์ต่างๆ ครับ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ภาษา เช่น มีมุมหนังสือ มีมุมบทบาทสมมุติ และป้ายคำศัพท์ประกอบภาพทั่วห้อง ใช้ภาพและสื่อของจริงในการกระตุ้นภาษา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนที่หลากหลาย เช่น การฟังนิทาน การตอบคำถามจากเรื่องที่ฟัง การเล่าเรื่องจากภาพ การร้องเพลง การท่องบทกลอน เกมจับคู่ภาพกับพยัญชนะไทย การเขียนตามเส้นประ และการเขียนชื่อของตนเอง รวมถึงการอ่านนิทาน และเล่าเรื่องที่ตนเองอ่านได้อย่างเหมาะสมกับวัยครับ ตัวชี้วัดที่ 4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โดยโรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาเด็กๆ ให้รู้จักควบคุมอารมณ์ และแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมนะครับ คุณครูจัดประสบการณ์เพื่อฝึกให้เด็กรู้จักควบคุมอารมณ์ ยอมรับและพอใจในความสามารถและผลงานของตนเอง รวมถึงผู้อื่นด้วย จัดกิจกรรมฝึกความอดทนและการรอคอย เช่น การเข้าแถวรอรับอาหารกลางวันหรือสิ่งของ รวมถึงจัดกิจกรรมการเข้าจังหวะ และการแสดงท่าทางประกอบเพลง หรือนิทาน โดยมีคุณครูแสดงความรัก ความเอาใจใส่ และรับฟังเด็กด้วยความจริงใจ เพื่อให้เด็กรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และกล้าแสดงอารมณ์ของตนเองออกมา มีการสร้างบรรยากาศเชิงบวกในห้องเรียนครับ มีจัดมุมพักใจ เช่น มุมหนังสือสำหรับเด็กที่ต้องการความสงบ และมุมกิจกรรมที่ส่งเสริมความเข้าใจอารมณ์ เช่น กิจกรรมภาพสีหน้า วันนี้หนูรู้สึกอย่างไร มีการฝึกควบคุมอารมณ์ด้วยการนั่งสมาธิ ส่งเสริมความมั่นใจ และการรู้คุณค่าในตนเอง โดยให้โอกาสเด็กเลือกกิจกรรม หรือตัดสินใจด้วยตนเองครับ ชื่นชมอย่างจริงใจเมื่อเด็กพยายาม และให้ความสำคัญกับความพยายามมากกว่าผลลัพธ์ นอกจากนี้นะครับยังส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจ และพฤติกรรมทางสังคมผ่านกิจกรรมกลุ่มที่ฝึกการรอคอย การแบ่งปัน การช่วยเหลือ การเล่านิทานคุณธรรม ซึ่งรวมถึง Best Practice ครับ เรื่องการจัดกิจกรรมประสบการณ์ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเล่านิทานตั้งโต๊ะ เพื่อส่งเสริมการป้องกันการทุจริตเชิงรุก ที่ปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริตให้กับเด็กปฐมวัยครับ ตัวชี้วัดที่ 5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม โดยโรงเรียนบ้านห้วยลาดนะครับมีการพัฒนาเด็กๆ ให้ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม โดยบูรณาการผ่านกิจวัตรประจำวันครับ เริ่มตั้งแต่กิจกรรมต้อนรับที่ประตูโรงเรียน โดยเด็กๆ จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และฝึกวินัยในตนเอง เช่น การแต่งกายให้ถูกระเบียบ การวางรองเท้า การทิ้งขยะ และการมีมารยาทที่ดีในการพูด และการไหว้ รวมถึงการช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน เช่น การเก็บของใช้ส่วนตัว การแปรงฟัน การเข้าห้องน้ำ การอาบน้ำแต่งตัว และการจัดเก็บที่นอนเป็นต้นครับ กิจกรรมที่ 2 คือกิจกรรมการหมั่นเพียรทำความสะอาด เป็นการฝึกให้เด็กรู้จักรับผิดชอบสังคม มีความร่วมมือในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ทั้งในและนอกห้องเรียนครับ และรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น กิจกรรมที่ 3 คือกิจกรรมรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ เพื่อปลูกฝังความรักในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และฝึกการมีมารยาทตามวัฒนธรรมไทย เช่น การไหว้ การยิ้มทักทาย และการมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ครับ มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยของโรงเรียนบ้านห้วยลาด ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยลาด มีหลักสูตรที่ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของเด็กประถมวัยครับ และสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น เน้นการออกแบบการจัดประสบการณ์ที่เตรียมความพร้อมผ่านการเล่น และการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งตอบสนองความต้องการ และความแตกต่างของเด็กปกติ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ รวมถึงสอดคล้องกับวิถีชีวิตของครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่นครับ โดยโรงเรียนยังส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ โดยส่งเข้าร่วมการอบรมอย่างเหมาะสม และได้จัดสภาพแวดล้อม และสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัย และเพียงพอ มีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน แนวรั้วกั้นเขตบริเวณ และสนามเด็กเล่นให้มีความแข็งแรงปลอดภัย มีมุมประสบการณ์ สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ของเล่น หนังสือนิทาน สื่อสำหรับเด็ก มุด ลอด ปีนป่าย สื่อเทคโนโลยี และสื่อเพื่อการสืบเสาะหาความรู้ และนอกจากนี้นะครับยังให้บริการสื่อเทคโนโลยีด้านสารสนเทศ และการสื่อสารการเรียนรู้ รวมถึงจอโทรทัศน์ เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาครู และที่สำคัญนะครับ มีระบบบริหารจัดการคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานของปฐมวัย และอัตลักษณ์ที่กำหนด จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดรับกับมาตรฐาน และดำเนินการตามแผน พร้อมทั้งมีการประเมินผลตรวจสอบคุณภาพภายใน ติดตามผล และจัดทำรายงานการประเมินตนเองประจำปี ตัวชี้วัดที่ 2.2 กลยุทธ์ และเป้าหมายของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยลาด ได้กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย และแผนปฏิบัติการ ดำเนินงานตามแผนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำผลการประเมิน ทั้งคุณภาพภายในและภายนอก ครั้งก่อนๆมาปรับปรุงพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม และมีการรายงานผลการดำเนินงาน ต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารของโรงเรียน มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และมีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือจากครู ผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ รับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตัวชี้วัดที่ 2.4 การพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร ครู และผู้ดูแลเด็ก รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาทุกคนของโรงเรียนบ้านห้วยลาด ได้รับการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านการพัฒนาความรู้ และทักษะการจัดการความเสี่ยง และการคุ้มครองความปลอดภัยแก่เด็กปฐมวัย จากการถูกรังแกหรือคุกคาม ตัวชี้วัดที่ 2.5 การนิเทศครู และการประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านห้วยลาดมีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของครู มีการสะท้อนผลหลังการนิเทศ และนำผลไปพัฒนาจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีระบบประเมินผลการปฏิบัติงานครู และมีระบบแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือ PLC ที่ส่งเสริมการร่วมมือ ร่วมใจ และร่วมเรียนรู้ของครูและผู้บริหาร นอกจากนี้ยังมีระบบการวิเคราะห์ผลการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อวางแผนพัฒนาวิชาชีพของครูประถมวัย ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และอัตลักษณ์ที่กำหนด มีการจัดทำแผนการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา มีการประเมิน และตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินงาน และจะทำรายงานผลการประเมินตนเองประจำปี และที่สำคัญนะครับ คือมีการนำผลการประเมินไปปรับปรุง และพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โดยผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม พร้อมทั้งจัดทำรายงาน ส่งการประเมินตนเองให้กับหน่วยงานต้นสังกัด ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย โรงเรียนได้อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ วัสดุ และอุปกรณ์ เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ และพัฒนาครู มีการผลิตสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายและแปลกใหม่ เพื่อเพิ่มความสนใจให้กับผู้เรียน โดยมีการจัดทำโครงการจัดหา และพัฒนาสื่อนวัตกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย ทั้งนี้นะครับยังมีการจัดให้มีการเรียนการสอนโดยใช้ข้อมูลจาก Google ผ่านโทรทัศน์ เพื่อให้เด็กได้ศึกษาข้อมูลทางโลกออนไลน์ จัดให้มีอุปกรณ์ ของเล่น ของใช้ เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้เพียงพอ เหมาะสม สะอาด และปลอดภัยกับเด็ก และมีมุมหนังสือที่จำเป็นต่อการพัฒนาเด็กเล็ก จัดให้มีเครื่องเล่นสนามที่เหมาะสม ปลอดภัย เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ และพัฒนาครู พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนสื่อที่มีความปลอดภัยในการจัดประสบการณ์ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาเด็กทั้ง 4 ด้าน ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย โรงเรียนบ้านห้วยลาดมีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ที่คำนึงถึงความปลอดภัยของเด็ก ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทั้งรายบุคคลและกลุ่ม รวมถึงการเล่นแบบร่วมมือร่วมใจ มีมุมประสบการณ์ที่หลากหลาย และมีสื่อการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ และแนวทางป้องกันโรคอุบัติภัย หรือภัยพิบัติ โรงเรียนบ้านห้วยลาดได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการเพื่อให้สอดคล้องกับประเด็นดังกล่าว เช่น โครงการปรับปรุงห้องเรียนอนุบาล ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน โครงการจัดหาและผลิตสื่อนวัตกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการจัดสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ที่คำนึงถึงความสะอาด และปลอดภัยของเด็ก และได้จัดทำโครงการปรับปรุงห้องเรียนระดับปฐมวัย ซึ่งเป็นการดูแลสวัสดิการ สวัสดิภาพ และป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.9 กระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ โรงเรียนบ้านห้วยลาด ตระหนักถึงการพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีวิถีชีวิตที่เป็นสุข โดยผ่านกระบวนการทางการศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขให้นักเรียน ได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิต มีทักษะการดำรงชีวิตที่ดี ตัวชี้วัดที่ 2.10 การสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านห้วยลาด เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยโรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่ราบสูง และมีพื้นที่บริการถึง 6 หมู่บ้าน อาชีพส่วนใหญ่ของชุมชน คือรับจ้าง ค้าขาย และเกษตรกรรม โรงเรียนได้รับความช่วยเหลือจากองค์กร และหน่วยงานในพื้นที่ใกล้เคียง เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา โรงเรียนกับชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน และส่งเสริมให้มีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการดำเนินงานของโรงเรียน และชุมชนเป็นหนึ่งเดียวกัน มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้สำหรับเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ประสบการณ์ คุณครูของเราทุกท่านได้รับการส่งเสริมให้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด โดยเราให้ความสำคัญกับการที่เด็กๆ จะได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด และลงมือปฏิบัติจริง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เรามีการวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคลอย่างละเอียด เพื่อนำมาจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเด็ก และกิจกรรมที่เราจัดขึ้น มุ่งส่งเสริมพัฒนาการของเด็กให้ครบทุกด้านอย่างสมดุล ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม และด้านสติปัญญา โดยไม่มุ่งเน้นด้านใดด้านหนึ่งเพียงอย่างเดียว ซึ่งรวมถึงโครงการต่างๆ เช่น การจัดทำแผนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หรือโครงการที่ส่งเสริมคุณธรรมให้แก่เด็ก ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย คุณครูของเราจัดประสบการณ์ที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิมของเด็กเสมอ และที่สำคัญคือเราเปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกทำกิจกรรมอย่างอิสระ ตามความต้องการ ความสนใจ และความสามารถของตนเอง เพราะเราเชื่อว่าเด็กๆ จะได้เรียนรู้ได้ดีที่สุด เมื่อพวกเขาได้เลือกเล่น เลือกเรียนรู้ และลงมือทำอย่างสร้างสรรค์ สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง เราใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และยังจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด เพื่อปลูกฝังคุณธรรม และค่านิยมที่ดีงามให้กับเด็กๆ ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านห้วยลาดได้ดำเนินการให้ครูมีการประเมินพัฒนาการเด็ก จากกิจกรรมและกิจวัตรประจำวันด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย โดยไม่ใช้แบบทดสอบ มีการวิเคราะห์ผลการประเมิน และพัฒนาการเด็กครบทั้ง 4 ด้าน โดยผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนร่วม และได้นำผลการประเมินไปพัฒนาคุณภาพของเด็ก และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดประสบการณ์ที่มีประสิทธิภาพครับ ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างแท้จริงของเรา ที่จะดูแลและพัฒนาเด็กๆ ทุกคนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพสูงสุด เพราะเราเชื่อมั่นว่าด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียดทั้งด้านหลักสูตร กิจกรรม บรรยากาศ และการประเมิน เราจะสามารถสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ให้ลูกหลานของเรา พร้อมก้าวสู่โลกกว้างได้อย่างมั่นใจ และมีความสุขในทุกๆวัน เพราะอนาคตของชาติเริ่มต้นที่วันนี้ และเราพร้อมที่จะเป็นผู้บ่มเพาะรากฐานที่มั่นคง ด้วยความรักและความทุ่มเทอย่างเต็มที่ เพราะเราคือ โรงเรียนบ้านห้วยลาด